สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย สวัสดีค่ะ งวดที่สิบเอ็ดบ่ทันได้หลุดพี่น้องเพิ่งมาให้พี่ให้น้องงวด อีกแต่สี่สี่ลงมานะพี่น้องเนาะงวดแต่สี่สี่ลงแต่แต่หาสี่สี่ลงมา ยังบ่หลุดค่ะพี่น้องงวดที่แล้ว บนบ่เข้าเข้าล่างศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้ล่างเข้าสี่สามงวดที่แล้ว แล้วก็เข้าโต๊ดพี่น้องจ๋านี่เด้องวดต่อจัดซื้อจัดหารถพี่น้องเนาะเพื่อถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งเขาก็เอาเขาบ่ถึงคาดหมายกับรางวัลที่หนึ่งดอกแต่ว่าก็อยากได้อยู่แต่ยังบ่คาดหมายตรงนั้นเนาะพี่น้องเนาะบนบวกล่างพี่น้องจ๋า <coughs> โทษด้วยพี่น้องขออภัยอากาศเปลี่ยนแปลงมีแต่เริ่มอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะมาโลดทั้งไอทั้งหนาวแล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวแล้วก็หนาวแล้วก็ร้อน <coughs> พี่น้องจ๋าวิ่งแปดวิ่งแปดตัวเดียวท้าย พี่น้องท้ายมันสองงวดแล้วพี่น้องคันสิบอกว่าบนอย่างเดียวเนาะอันนี้บนบวกล่างเด้อพี่น้องเด้อบนบวกล่าง พี่น้องจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่ไว้เนาะพี่น้องเนาะย่าก็ถืกอยู่ดอก เลขหลักร้อยมันมาได้ตัวเก่งนะตัวเด่นนะพี่น้อง อันได้สามกับเจ็ดมาเข้าสาม <coughs> คิดว่าคิดว่ามันสิเป็นท้ายพร้อมพี่น้อง คือว่าสิออกหาสามเต็มเต็มพันมาออกอันได้โตดซะได้โตดอยู่ดอกพี่น้องเพอย่าบ่มักเล่นเลขล่างคันลันเล่นเลขล่างก็สิถูกเดี๋ยวเลขสามตัวหนึ่งสามศูนย์สามสี่สามนะพี่น้องเนาะงวดนี้พี่น้องก็อย่าลืมอันนี้ไว้เด้อจ้ะเอ้าโทษอภัยพี่น้อง นี่จ้ะอย่าลืมสายล่างอันนี้นะล่างบวกบนไว้น้ำนี่เลขหกแค่หกตัวเนาะพี่น้องเนาะเลขหกตัวรอสามตัวจ้ะรอสามตัวเด้อพี่น้องเด้อสามตัวกับตัวเด่นยังบ่ได้ให้พี่น้อง จะมีตัวเด่นมาอีก จะมีสามตัวมาอีก แต่เนี่ย นี่ สายล่างเข้ามาแล้วตั้งแต่ศูนย์เก้า แล้วก็ สี่สามก็เข้า เนี่ย พี่น้องอย่าถิ่มตัวใดตัวหนึ่งหนึ่งแปดสองแปดเก้าแปด นี่มันเคยเข่าจังหวะนี่พี่น้องเคยเข่าตัวนี้ศูนย์เก้ากับเข่าหมองนี่สี่สามกับเข่าหมองนี่อย่าลืมเก้าแปดเด้อพี่น้อง นะเก้าแปด อย่าลืม ไม่แนะนำให้พี่น้อง เล่น หวยใต้ดินนะพี่น้องเนาะ ไปซื้อรัฐบาลไว้ เขาซื้อหลายๆทางดอกไปเพราะว่า เขาซื้อหลายๆทาง เพราะว่าอย่างน้อยก็ เขาซื้อรัฐบาลเขาก็มีสิทธิ์ลุ้นเนาะ มีสิทธิ์ลุ้นหลายรางวัลบ่ถือโกงถือหยัง บนบวกล่างเนาะพี่น้องบ่บ่บ่กะ สิบ่อันนี้บอกว่านี่ แต่ว่าปกตินี่บนบ่เคยหลุดมาตัวเดียวไม่เคยหลุด หลุดยากพี่น้อง งวดที่ว่า งวดก่อนๆน่ะก่อนศูนย์หกสามน่ะ มาได้ท้ายแปดพี่น้องหลุดมาเป็นศูนย์หกสามแต่ว่าก็ยังเข้า ศูนย์เก้า เข้าศูนย์เก้าเลขล่างเนาะพี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านำแน่ งวดเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้เนาะ จะออกมือพร้อมพี่น้อง แต่ก็บ่เชื่อ แต่ก็บ่อันนั้นก็เลยบ่ได้ซื้อมันสิมีสามเก้า ห้าสามเลขออกมือสี่ตัว สามเก้าห้าสาม ออกมือสี่ตัวเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ งวดนี้ก็ยังบ่ทันได้เบิ่งเดี๋ยวจัง จังสิเบิ่ง บ่ทันได้เบิ่ง บางเทื่อเฮาก็เอาเลขอยู่ในมือเฮามาเบิ่งพร้อมเบิ่งใส่กันเอาเลขปู่ย่าที่เพิ่นให้เฮามาเบิ่งใส่กัน บ่แม่น อันนี้ย่าอุษาบ่แม่นมโนขึ้นเด้อเว้าตามความจริงพี่น้อง บ่ได้ชวนให้ผู้ใดมาเชื่อเนาะแต่ว่าเฮาก็เบิ่งกันยาวๆเบิ่งกันยาวๆเป็นกำลังใจกันหั่นล่ะไป ต่างฝ่ายเฮาก็ต่างเป็นกำลังใจกันเนาะต่างฝ่ายต่างก็มักคือกัน ว่าสิเอาเต็มๆพี่น้องเอ้ยว่ามันสิเข้าสามตัวเต็มๆเข้าอยู่เข้าโตดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าโตดคันย่าอุษาบ่มักเล่นเลขล่างคันย่าอุษามักเล่นเลขล่างก็ได้ทั้งล่างทั้งบน ได้ล่าง นึกว่าสิมาเป็นหาสามก็มาเป็นเก้าหาซะใครอยู่มันยังเข้าอัน อันเข้าหลักร้อย สามเก้าห้าเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องปล่อยให้พี่น้องเลขสามตัว สี่ปองพี่น้องจ้าถืกน้ำยาอุษาอยู่บ่ถืกบ่จ้า คันถืกแล้วก็ คอมเมนต์มาในเด้อพอให้เป็นกำลังใจค่ะ ให้เป็นกำลังใจกัน พี่น้องก็เบิ่งคลิปยาแล้วก็ขอให้พี่น้องมีโชคมันมาน ตลอดไปเด้อพี่น้อง สิบเอ็ดงวดเนาะพี่น้องเนาะสิบเอ็ดงวดเลขยา เริ่มอันนี้ ยาปล่อยมาสี่งวดเลขสิบเอ็ดงวด มันก็ เข้าโต๊ดสองเทื่อเข้าโต๊ดตั้งแต่ อัน สี่สี่หกมันเป็นได้หกสี่สี่ งวดที่มันออกหกสี่สี่งวดที่มันออกสี่สี่ล่างนะพี่น้องสี่สี่หกแล้วก็สี่สี่ล่างน่ะ อันนั้นเลขบนได้หกสี่สี่มันก็เข้าโต๊ดตัวนั้น <coughs> ตัวนั้น ก็เป็นโต๊ดเนาะพี่น้อง มารอบงวด วันที่ สิบหกก็เป็นโต๊ด เป็นโต๊ดสามเก้าห้าเป็นโต๊ดไอ้ อิหยังเก้าห้าสาม เก้าห้าสาม มาเป็นสามเก้าห้าโอ้ยเสียดายคักเนาะพี่น้องเนาะเสียดายคักคัก ย่าอุษาก็เป็นนักเลขสามตัว กับเลขสองตัว ผันมาเข้าโต๊ด ทุกเทื่อก็ซื้อโต๊ดหลายอยู่เด้พี่น้องบ่ได้ซื้อหน่อยเด้โต๊ดมาโต๊ด เพื่อนเพราะว่ามันหลุด มันหลุดแล้วเนาะหลุดศูนย์หกสาม ก็คือว่ามันต้องมาเป็นเลข สามตัวตรงๆก็เลยเอาสามตัวหลายกับสองตัวหลาย สองตัวบนนะพี่น้อง มันมามาเป็นเลขอัน สามตัวโต๊ดซะ คันได้สามตัวตรงๆโอ้ยก็สิมีแห้งเลิบเติบหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าอุษาเด้อกดติดตาม กดเพื่อให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ถูก ก็อย่าฟ้าวปล่อยฟ้าวหายเนาะ ให้กำลังใจกันไป ผู้หมุนอยู่พูนพี่น้องอยู่กรุงเทพผู้บอกพออยู่ทางบ้านเฮาแหม่อยู่อุดรธานีแหม่พี่น้อง ย่าอุษาเป็นคนอุดรเด้ออำเภอบ้านดุงจ้ะทางแวะคำชะโนด บ้านทรายมูลตำบลบ้านจันทน์อำเภอบ้านดุงค่ะพี่น้องย่าอุษาบ้านเกิดอยู่ตรงนั้นเป็นลูกหลานปู่ศรีสุโธจ้าเป็นลูกหลานปู่ศรีสุโธ จ้า เบิ่งคลิปแล้วขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า